หมวดที่ห้าเรียกว่าอาหารเรปฏิกูลสัญญา คือการพิจารณาให้เห็นความปฏิกูลของอาหาร ซึ่งข้อนี้ผู้ศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะเพิ่งสังเกตว่า ปัญหาอาหารคือปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องนั้นเป็นปัญหาใหญ่ เป็นคำสอนที่พระเจ้าทรงกำหนดเอาไว้ให้อุปัชฌายะสอนผู้ที่บวชเสร็จในวันนั้น ซึ่งการใช้ชีวิต แต่ในขณะเดียวกันคำสอนหลักๆก็จะทรงเน้นที่ โภชเนมัตตัญญุตา การรู้จักประมาณในการบริโภคภัตตาหารไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป จนถึงก็มีหลักมีหลักในการปฏิบัติที่วางไว้ว่าให้สังเกตอาหารที่เราบริโภค เหมือนว่าอีก สี่ห้า คำจะอิ่มก็ให้หยุด นั่นคือแนวที่เราจะแสวงหาประโยชน์จากอาหาร เป็นการมองอาหารคล้ายๆกับเป็นน้ำมันหยอดเครื่อง ไม่ได้ติดใจถึงความอร่อยไม่อร่อย ทรงกำหนดหลักการพิจารณาเรื่องอาหารเอาไว้ ทั้งในขณะรับอาหารขณะ ฉันอาหารแล้วขณะหลังจากฉันไปแล้ว เป็นเรื่องใหญ่ถือว่าเป็นวงของปริยะ จะต้องคิดจะนอกจะต้องพิจารณาอาหารจะต้องไม่ ไม่บริโภคอาหารด้วยตัณหา เพราะอาหารที่บริโภคมากเกินไปนั้นจะเพิ่มเรี่ยวแรงทางกายขึ้น จะไปกระตุ้นความกำหนัดทางเพศ แต่ตอนต้นๆนั้นจะไปเพิ่มความง่วงนอน แต่ถ้าอาหารน้อยเกินไปในตอนแรกนั้นก็จะเพิ่มความ รำคาญ ความฟุ้งซ่านความรำคาญ แล้วต่อไปก็จะกลายเป็นโทสะที่เรียกว่าเรียกว่าโมโหหิว และเพื่อจะให้มองอาหารเหมือนกับน้ำมันหยอดเครื่องจริงๆ บางครั้งทรงสอนให้ บุคคลจำเป็นจะต้องรับประทานอาหารที่เป็นปลาเป็นเนื้อว่าเหมือนกับ คนที่เดินไปในทะเลทรายสามคนพ่อแม่ลูกมีเสบียงไป แต่ในที่สุดเสบียงอาหารก็หมดลูกก็เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ล้มตายลง ในทะเลเวิ้งว่างห่างไกลนั้นไม่มีอะไรที่จะประทังชีวิตได้เลย พ่อแม่ก็จำเป็นที่จะต้องรับประทานเนื้อของบุตร เพื่อรักษาชีวิตของตนไว้ ให้พ้นจากทะเลทรายเหล่านั้นให้ได้ พระจึงทรงสอนในรูปของอารมณ์กรรมฐาน ที่ต้องการจะ บั่นทอนความกำหนัดความเพลิดเพลินในร่างกาย เห็นว่าที่จริงแล้วร่างกายนั้นเหมือนกับถุง เหมือนกับถุงที่ใส่ของสกปรกไว้เยอะแยะไปหมด เราเทออกมาจะออกมามากมายไกลกอง ร่างกายเรามันก็มีลักษณะอย่างนั้น เพราะอาหารอะไรก็ตามทรงกำหนดวิธีการพิจารณาไว้ ให้มองเห็นในแนวของปฏิกูล ความปฏิกูลคือการน่ารังเกียจน่าขยะแขยงของอาหารต่างๆเราจะเห็นว่าที่จริงแล้วเมื่อก่อนที่จะมาเป็นอาหารกระบวนการผลิตอาหารกระบวนการปรุงอาหารทุกขั้นตอนเนี่ยเราก็เห็นปฏิกูลอยู่แล้ว แต่พอเกิดปรุงสีปรุงกลิ่นปรุงรสปรุงรูปขึ้นมา ไอ้ความ รังเกียจน่ารังเกียจต่างๆมันหายไป มันก็กลายเป็นความอยาก แต่ว่าชีวิตเรานั้น ตรงใช้คำว่าสเบสตาหารติกาสัตว์ทั้งหลายนั้นจะอยู่ได้โดยอาหาร แต่ว่าทำยังไงอย่าเป็นทาสของอาหาร ในที่นี้ก็ทรงสอนให้พิจารณาในแปดตอนด้วยกัน ประการแรก คือปฏิกูลโดยโดยการบริโภค คือเมื่ออาหารตกเข้าไปในปากแล้วเนี่ยไปเกลือกกลั้วด้วยเสลดด้วยน้ำลายแล้วก็กลืนลงไป แต่ที่เรากลืนได้เนี่ยเพราะเราไม่เห็นด้วยตา เราจะทดสอบด้วยการคายลงมาแล้วก็ทดลองกลืนลงไปดูเนี่ยจะไม่กล้ากลืน ไม่จะรู้สึกว่าอร่อยก็ตาม นั่นคือความเป็นปฏิกูลของอาหาร ประการต่อไปปฏิกูลโดยประเทศที่อยู่ของอาหารคือเมื่ออาหารตกลงไปถึงกระเพาะแล้วเนี่ย ก็จะระคนด้วยน้ำดีเสมหะน้ำเหลืองเลือดเหงื่ออะไรต่ออะไรของปฏิกูลในร่างกายเนี่ย ไปสะสมไปหมักหมมกันอยู่ในสถานที่นั้นเราสามารถที่จะผ่าดูจากซากศพคนสัตว์ต่างๆก็จะเห็น แต่ถ้าของคนจะน่ารังเกียจมากกว่าของสัตว์ ประการที่สามคือปฏิกูลด้วยการสะสมอยู่นานหมักหมมอยู่นานในท้องในไส้ แล้วก็แปดเปื้อนโดยสองของปฏิกูลที่อยู่ในท้อง จนบางครั้งบางคราวก็มองเห็นว่าในร่างกายคนเราเนี่ยเหมือนป่าช้าขนาดมามาคือสรรพสัตว์ซากสัตว์เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในท้องเยอะแยะไปหมดเลย ไม่มีท้องสัตว์อะไรในโลกที่มีซากของสัตว์อื่นเข้าไปอยู่ในท้องมากเท่ากับมนุษย์ เพราะน้ำที่ตกเข้าไปเนี่ย เราจะเห็นว่ามันก็แปดเปื้อน เอาระคนในน้ำดีน้ำเสลดน้ำหนอง น้ำเหลือง ตกเข้าไปถึงท้องแล้วก็จะขังอยู่ในไส้ใหญ่ ของเก่าของใหม่ก็สะสมกัน มีกลิ่นที่กลิ่นแรงที่สุดเนี่ยคือคือของมนุษย์ การที่สี่คือปฏิกูลในการที่ยังไม่ได้ย่อย ก็ให้มองอาหารที่เข้าไปสะสมอยู่ในไส้ใหญ่ แม้เมื่อยังไม่ย่อยนะ ก็ก็เป็นของที่น่ารังเกียจ แต่จริงก็ไหลไปจากปากตั้งแต่เคี้ยวแล้วนะ ประการต่อไปคือปฏิกูลเมื่อย่อยแล้วอันนี้ก็ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดว่า พวกอาหารที่ร้อนด้วยเพลิงธาตุแผดเผาต่างๆเนี่ย แล้วก็ในที่สุดมันก็ย่อยแหลกออกไป ก็อยู่ภายในท้องภายในไส้ เอาขนาดยังไม่ออกมาแต่เราก็ สามารถจะดูจากคนจากสัตว์ที่ตายได้ดังกล่าว ปฏิกูลโดยผล ว่าถ้าอาหารที่ย่อยออกแล้ว แล้วก็ไปบำรุงส่วนต่างๆของร่างกายมีผงขนต่างๆไอ้พวกนั้นที่มันเกิดจากอาหารต้องมีกลิ่น มีกลิ่นเป็นสาบเป็นสางมีสิ่งสกปรกต่างๆเราก็พบเราก็เห็นกันอยู่ ปฏิกูลได้หลั่งไหลออกมา ที่เราเรียกว่าทวารทางเก้าคือเป็นเป็นการหลั่งไหลออกมาแล้วเราก็เรียกว่าขี้เท่านั้น ขี้ตาขี้หูขี้จมูกขี้ฟัน ต่างๆก็ทุกจุดเป็นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งปฏิกูลทั้งนั้น เป็นมูดเป็นอุจจาระเป็นปัสสาวะอะไรต่างๆเกิดไหลออกมา แต่ละอย่าง ก็ล้วนแล้วแต่ปฏิกูลน่าเกลียดทั้งนั้น แล้วปฏิกูลด้วยการทำให้แปดเปื้อนหมายความว่าสิ่งเหล่านี้ ทุกขั้นตอนเนี่ยทุกขั้นตอนของอาหารไปแปดเปื้อนตรงใดตรงหนึ่งแล้วจะเป็นเรื่องรีรังเกียจน่าขยะแขยงสกปรกด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าอาหารเหล่านั้นจะอยู่ในสภาพอะไรก็ตาม พอเริ่มจาก ปรุงเข้าไปแล้วจึงมาตกลงไปที่พื้นตกลงไปที่เสื้อผ้าอะไรเนี่ย ก่อนที่จะบริโภคแล้ว อันนี้เป็นเป็นเรื่องจะต้องคิดคือนำมาคิดนำมาพิจารณาบ่อยๆจน จิตใจคล้อยตามเห็นตามความจริงของเรื่องเหล่านั้น หมวดที่หก จตุธาตุวัฏฐาน คือการกำหนดมองร่างกายให้เห็นว่าเป็นเพียงแต่ธาตุคือที่ประชุมของธาตุ ปริยานัยะที่พระเจ้าทรงแสดงไว้ในที่ต่างๆนั้นเป็นอันมาก ก็เริ่มต้นจะทรงแสดงแค่ธาตุสี่แต่นั้นเอง เอาเฉพาะดินน้ำลมไฟซึ่งมันดูกันได้ง่ายๆ แต่ว่าธาตุสี่ไม่ได้ทำให้มีชีวิต มันจะต้องมีอากาศธาตุกับวิญญาณธาตุด้วย ในหลักสูตรธรรมชั้นตรีหนังสือนพวาทก็ทรงแสดงไว้ทั้งสองธาตุทั้งสองชุด คือทั้งธาตุสี่และธาตุหก แต่ว่าอากาศธาตุกับวิญญาณธาตุนั้นที่จริงเป็นอารมณ์ของกรรมฐานเหมือนกัน แต่ไม่สอนให้พิจารณาตอนต้นๆเพราะเป็นเรื่องที่ละเอียด ก็ยกยอดไปพิจารณาในระดับที่เราเรียกว่าอารูปกรรมฐาน เพราะในส่วนจตุธาตุวัฏฐานก็คือแยกกายออกเป็นส่วนๆ เปรียบเหมือนคนที่ไปในท้องตลาด ที่เขาขายหมูขายเนื้อหมูเนื้อโคเนื้อควายอะไรต่างๆพอเข้าไปจริงเราจะไม่เจอโคควายหมูในประการใด แต่จะไปเจอส่วนต่างๆของร่างกายของโคหมู ควายที่เขาฆ่า วางไว้ในที่นั้นๆ มันก็เป็นเนื้อเป็นหนังเป็นกระดูกเป็นตับไตไส้พุงต่างๆบางหาความเป็นโคเป็นควายเป็นหมูไม่เจอ คนเราที่เรามีความรู้สึกเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวเป็นตนของเราก็มีลักษณะอย่างนั้นพอแยกมาเป็นธาตุแล้วมันก็สักแต่ว่าธาตุ เหมือนการมองครั้งแรกก็คือ เห็นเป็นธาตุดิน โดยมองที่ลักษณะอันใดที่แข็งแข็งซึ่งปรากฏอยู่ในร่างกายนี้ เช่นอาการสามสองที่กล่าวไว้ในตอนต้น ผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อ เอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับผังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าจนถึงมันสมอง ตรงนี้ก็เป็นอาการของธาตุดิน ซึ่งก็มองแนวเดียวกับที่เรียกว่ากายคตาสติแต่มองเฉพาะพวกธาตุ มองในฐานะที่เป็นธาตุ ตรงนี้เรียกว่าปฐวีธาตุคือธาตุดิน ประการต่อไปคืออาโปธาตุแปลว่าธาตุน้ำ เป็นการมองสิ่งที่มีลักษณะไหลเอิบอาบไปมาได้ เช่นน้ำลายน้ำเหงื่อน้ำตาน้ำไขข้อน้ำมูด เปลวมันเหงื่อ เหล่านี้ก็ถือว่า เลือดอะไรต่างๆถือว่าเป็นธาตุน้ำ เรียกว่าอาโปธาตุ ประการต่อไปเตโชธาตุคือธาตุไฟ เธอจะมีอยู่ลักษณะของธาตุไฟนั้น ท่านจำแนกไว้เป็นสี่อย่าง คือไฟที่ทำกายอบอุ่นไฟที่ทำกายทรุดโทรมไฟที่ทำกายกระวนกระวายไฟที่เผาอาหารไม่ย่อย หมายความว่าไฟที่อยู่ในระดับพอดีก็ทำกายอบอุ่น แต่ในขณะเดียวกันมันก็เผามันก็ย่อยมันก็ทำลายก็ร่างกายจะทรุดโทรมลงไปก็เปลี่ยนแปลงลงไปนะฮะที่ มีเศษใหม่ตายไปเศษเก่าตายไปเศษใหม่เกิดขึ้นแทนก็ไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าแรงเนี่ยมันก็กระวนกระวายน้อยไปไฟน้อยไปร่างกายก็กระวนกระวายไฟมากไปเราก็กระวนกระวาย กระวนเพราะไม่กระวนกระวายเพราะมากเพราะน้อย มากก็กระวนกระวายอย่างหนึ่ง ไฟน้อยไปก็กระวนกระวายเพราะเหตุหนึ่ง กระวนกระวายเพราะมากกระวนกระวายเพราะน้อยแต่ถ้าพอกลางก็พอดีแล้วไฟที่เผาอาหาร มันก็ดูให้เห็นว่า ไฟที่เป็นตัวหล่อเลี้ยงร่างกาย เป็นตัวบำรุงรักษาร่างกายอยู่ส่วนหนึ่ง ก็ต่อไปก็มองที่ตัวธาตุลมเรียกวาโยธาตุมันจะมีลักษณะอยู่หกอย่างที่ท่านสอนให้มอง คือลมพัดขึ้นเบื้องบนลมพัดลงเบื้องต่ำลมในท้องลมในไส้ลมหายใจลมตามตัว ก็ ลมที่พัดไปตามอวัยวะต่างๆ ที่วิ่งไปตามส่วนต่างๆของร่างกายนั่นก็ถือว่าเป็นธาตุลมทั้งหมด วิธีเจริญกรรมฐานเหล่านี้ท่านบอกว่า ตอนต้นๆมันก็เหมือนเดิม แต่ว่าจงพิจารณาโดยย่อหรือพิจารณาโดยพิสดารก็ได้ แล้วก็ดูว่าธาตุใดที่มันชัดเจนมองเห็นชัดเจน แล้วพิจารณาได้ง่าย มันก็ให้พิจารณาธาตุนั้น เพราะจะสังเกตได้ว่าธาตุที่ดูชัดมันคือธาตุดินกับธาตุน้ำ อย่างที่ทรงสอนไว้ใน กายคตาสติ ธาตุลมธาตุไฟก็ค่อนข้างจะดูยาก แต่ในขณะเดียวกัน ไอ้ลมที่ทำให้ร่างกายกระวนไฟที่ทำให้กายกระวนกระวายก็ดูง่าย แต่ลมเองที่หย่อนไปที่มากไปก็เร่าร้อนเหมือนกัน ก็จะดูง่ายขึ้น แต่สรุปแล้วก็คือว่า พึงกำหนดได้เห็น ว่าแท้ที่จริงแล้วร่างกายของคนของสัตว์ของสิ่งทั้งหลายนั้นก็เป็นสิ่งประกอบขึ้นของดินน้ำลมไฟอากาศในที่นี้คือดินน้ำลมไฟ มันไม่เป็นทั้งเราจริงๆไม่ได้เป็นทั้งของเราจริงๆแล้วก็ไม่เป็นตัวเราตัวตนของเราจริงๆเป็นเรื่องสักแต่ว่าธาตุ จนถึงมองเห็นว่าไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาแต่ประการใด ลักษณะตรงนี้ท่านต้องการจะถอนความรู้สึกว่าเป็นเราเป็นเขา แต่ในขณะเดียวกันพุทธศาสนาก็สอนสองระดับ คือระดับสมมุติสัจจะกับระดับปรมัตถสัจจะ ใจคนที่ปฏิบัติพัฒนาขึ้นเข้าถึงความจริงที่แท้จริงที่เรียกว่าปรมัตถสัจจะนั้น จะยอมรับที่เป็นสมมติทั้งหมด แต่จะมองคนมองสิ่งเหล่านั้นอย่างรู้เท่าทันมองคนด้วยความเมตตากรุณา ก็ทำนองคล้ายๆกับ เด็กเล่นตุ๊กตาเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนต้องนอนด้วยกันต้องอาบน้ำต้องกินข้าว ทั้งๆที่ในแง่ของความเป็นจริงแล้วตุ๊กตาก็คือตุ๊กตาเท่านั้นเอง เนื่องจากวุฒิภาวะของเด็ก เธอไม่มีความรอบรู้มากพอเธอก็มองเห็นเป็นสิ่งมีชีวิต ผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะสูงแล้ว ก็จะมองเด็กเหล่านั้นด้วยความเมตตากรุณา ตัวเองจะไม่ไป หลงไหลว่าตุ๊กตาเป็นอย่างที่เด็กเข้าใจว่าเป็น แต่จะเข้าใจว่าตุ๊กตาก็คือตุ๊กตา โดยรู้เท่าทันในเรื่องตุ๊กตาแล้วรู้เท่าทันถึงความคิดของเด็ก ก็พร้อมจะซื้อตุ๊กตาให้หรือทำตุ๊กตาให้เด็ก โดยตัวเองก็ ยังมีความรู้เท่าทันในตุ๊กตาอยู่เหมือนเดิม ไม่เล่นตุ๊กตาอย่างเด็ก นั่นก็ถือว่า ได้กำจัดความหลงความกำหนัดความเพลิดเพลินในสิ่งที่สมมติไป ที่สำนวนทางศาสนาท่านใช้คำว่า สตูปลัทธิ และสตสัญญา คือการถ่ายถอนการที่จิตเข้าไปยึดถือว่าสัตว์ ว่าคนว่าสิ่ง และความสำคัญว่าคนว่าสิ่งออกไป เพราะในแง่ของความเป็นจริงแล้วก็สักแต่ว่าธาตุ ในความเป็นธาตุเองก็สามารถย่อยออกไปได้จนถึงที่สุด ที่เรียกว่าเป็นพลังงาน